สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 TAROT Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่า ผู้คนแอบชื่นชอบคุณตรงไหน อาจจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ขอถามไพ่เลยว่าผู้คนแอบชื่นชอบคุณเขาตรงไหน มีค่ามีราคา มีสติปัญญา มีมาตรฐานในการใช้ชีวิตนะมาตรฐานของชีวิตของตัวเอง คุณอาจจะสร้างกฎสร้างระเบียบให้กับตัวเองขึ้นมา แล้วคุณก็รักษาไว้ได้ อย่างเช่น ตอนเช้าคุณตื่นขึ้นมาแล้วยืดเส้นยืดสายคนในบ้านคุณอาจจะเห็นนะคะสัก10 นาทียืดเส้นยืดสาย แล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันอ่านหนังสือหรืออ่านหนังสือพิมพ์หรือดูข่าวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพิ่มนะคะเพิ่มอาหารสมอง แล้วต่อมาก็อาจจะมีแบบเสียง music เปิด music แบบ relax หน่อยนะคะทำอาหารเช้านะคะก็เป็นอาหารใจนะคะแล้วก็จะมีอาจจะทำสมาธินิดหน่อยอาหารจิตวิญญาณ คือใช้ชีวิตแบบมีคุณค่าในสไตล์ของตัวเอง ซึ่งคนอื่นเขามองว่า ว้าว เป็นผู้ที่ใช้ชีวิตได้คุ้มจังเลยนะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยไง มันเหมือนกับพลังงานที่ออกมา จากข้างในนะคะ ก็ชื่นชอบนะก็ถ้าเกิดทำเป็น กิจวัตรได้อะนะคะ ก็แอบชื่นชอบอยู่ เด็กนะคะ เด็กผู้ใหญ่energy ข้างในเนี่ยอาจจะดึงดูดเด็กน้อยนะ บริสุทธิ์จังเลยอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆชอบเข้าหาอ้าวความสวยขึ้นมาอีกแล้วนะคะ สวยแบบไม่แคร์ใคร สวยแบบไม่แคร์สายตาใครว่าใครจะมองฉันหรือเปล่า ฉันวางตัวเดินไปแบบนี้จะมีคนมองฉันไหม คือไม่ได้แบบหันหลังมามองว่าคนอื่นจะมองตัวเองยังไงนะคะ แล้วก็ดูมีความมั่นใจในตัวเองแบบว่าไม่เกินเลยค่ะ ไม่เกินขอบเขต มีความมั่นใจในตัวเอง ในฉบับที่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่เกินไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าความมั่นใจเกินมันล้นไง มันล้นแล้วคนอื่นเขาจะมองออก ทีนี้พอไพ่ใบนี้ออกมานะมันเหมือนกับแรงดึงดูดเนี่ย มีแรงดึงดูดนะ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือจะเป็นเพศเดียวกัน ไม่ว่าจากเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในช่วงระหว่างนะคะ40-50 อย่างเงี้ย คุณก็ดึงดูดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะ ถ้าคุณเป็นเด็กก็คือผู้ใหญ่เข้าถึงคุณได้ คุณอาจจะมีความรู้ความสามารถหรือว่ามีคำพูดที่ ไม่ ไม่ก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยดึงดูดผู้ใหญ่เข้าหาถ้าเกิดคุณเป็นผู้ใหญ่คุณก็จะมีพลังงานที่แบบเล่นกับเด็กได้นะมีศัพท์วัยรุ่นอย่างนี้เลย <laughs> วางตัวดีนะ ชื่นชอบความพลังงานความแซ่บของคุณก็ได้เช่นกันนะแล้วก็ ทำไมมีพลังเหมือนเป็นแชมเปี้ยนนะเป็น ชื่อชนะใจอะค่ะ มันมีความชนะใจอยู่ในนั้นการวางตัวการไม่ถือตัวการดูแลตัวเองนะคะ คำพูดสติปัญญา แล้วก็ไม่ถือสาคนนะคะ พลังงานแบบ ดูแลตัวเองได้อะ ถึงจะเป็นคนที่ดู high profile แต่ก็เป็นคนที่ไม่ได้ถือชั้นวรรณะไม่ได้แบ่งนะคะไม่ได้แบ่งชั้นวรรณะ ถึงจะเป็นคนที่ high profile หรือคือคนที่อยู่เลเวลสูงๆแต่ถ้าเกิดทำอะไรผิดก็ น้อมรับฟังนะคะรับฟังแต่ก็อธิบายนะอธิบายว่า ทำไมต้นสายปลายเหตุทำไมถึงเป็นแบบนี้นะแก้ไขปรับปรุงตัวเองได้ หรือบางทีด้วยความที่เป็นคนที่ไม่ถือสาหาความใครก็แล้วแต่ว่าเธอจะมองฉันยังไงว่าฉันเป็นคนที่มี standard ของตัวเองมีมาตรฐานของตัวเองเป็นแบบนี้แต่ก็ไม่เคยได้ล่วงเกินใครนะคะถ้ามันจะดึงดูดเธอฉันก็จะช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราจะไม่ใช่คนที่จะไปลดค่าลดมาตรฐานของตัวเองเพื่อที่จะให้คนอื่นมีความสุขไง ถ้าใครจะแอบตกหลุมรักหรือว่าใครแอบชื่นชอบเพราะคุณเป็นตัวคุณที่สุดแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นเกลียดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยได้ยินไอไม่เคยได้ยินนะแบบเนี้ยมีแต่ว่า เป็นตัวของตัวเองพึ่งพาตัวเอง ฉันคือสวยในแบบฉบับของตัวเอง มุมมองคำพูดการวางตัวยิ่งเป็นคนที่ไม่สุงสิงกับใครอ่ะ ดูท้าทายดีนะคะดูเป็นพลังงานที่มีแรงดึงดูดแล้วก็ท้าทายให้เขาแบบ พวกเขาอยากอยู่ใกล้นะไม่ใช่แค่แอบชื่นชอบหรือมั้งเนี่ยอาจจะแบบแอบตกหลุมรักเลยนะ ชอบยื่นมือไปช่วยเหลือนะแม้จะเป็นคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ตาม มีพลังงานของผู้มีอำนาจนะ ถ้าตัวคุณเองเป็นคนที่ไม่ได้ถือยศถาบรรดาศักดิ์นั่นก็แสดงว่าคุณอาจจะดึงดูดผู้ที่มี power เข้ามาในชีวิต หัวหน้างานผู้ที่เป็นระดับที่ปรึกษาหรือว่าเป็นกุนซือสำคัญในองค์กรไหนองค์กรหนึ่ง เป็นพลังงานของผู้มีอิทธิพลนะดึงดูดเขาเข้ามา เพราะว่า ด้วยตัวของคุณเองน่าจะเป็นคนจิตใจดีด้วยแหละแม้จะไม่ชอบยุ่งกับใครแต่เขาก็ดูออกว่าไม่มีพิษไม่มีภัยแน่เลยหรือเขาอาจจะเข้ามาในลักษณะที่ ปกป้องดูแลคุณก็ได้นะคะด้วยตัวของคุณเองก็เป็นนักสู้อยู่ในนี้ถ้าเขาเป็นคนที่มีพลังงานของนักสู้คุณก็มีพลังงานนักสู้สิ่งนี้มันจะดึงดูดกันจะตกหลุมรักหรือว่าจะชื่นชอบเหมือนคนแบบ เฮ้ยคล้ายๆกับเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดเยอะ แล้วทีนี้ความสวยความสง่าของคุณคือของแถมไง คุณดูเป็นคนที่อิสระเนาะ วางตัวอิสระใช้ชีวิตอิสระ แล้วก็อย่างที่บอกเวลาคนอิสระเจอกันเนี่ยแม้ว่าต่างคนก็ต่างไม่ได้อยากจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนหรอกแต่เข้าใจหัวอกเข้าใจสปิริตเดียวกันนะ จิตวิญญาณคล้ายกันนี่ก็วิดวิววิดวิวกันรู้เลยว่าเห็นไหมเป็นพลังงานของผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างฉลาดชอบอิสระ ไม่ได้ชอบสุงสิงวุ่นวายกับใครแต่ว่าเป็นคนมีน้ำใจอิสระแต่มีน้ำใจบอกทางได้ใช้ ให้ถ้าเกิดใครต้องการความช่วยเหลือถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถก็ช่วยเหลือเขาได้เต็มที่มีพลังงานที่ไม่มีความ toxic ไง แต่รู้ทันคนนะคะ ซื่อสัตย์อะ จะออกมาในลักษณะแบบประนีประนอมซะมากกว่า แต่เวลาลุยนะคะพลังงานมีไฟในตัวมี sex appeal สูงพละกำลังนะคะ หุ่นรูปร่างหน้าตาเนี่ยน่าจะเป็นคนแบบ หุ่นนักกีฬาก็ได้นะชอบเล่นกีฬาด้วยหุ่นนักกีฬามีน้ำใจเป็นนักกีฬา ถ้าเกิดว่ามี passion กับอะไรแล้วก็คือใส่เต็มที่นะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน มีสมาธิ ในการทำบางสิ่งบางอย่าง ว้าวบางคนนี่เป็นนักพยากรณ์ได้เลยนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเข้าหาเยอะด้วย มีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง แล้วก็พูดตามความจริงอาจจะไม่ใช่คนพูดเยอะหรือว่าพูดเพื่อแบบให้ได้ลูกค้าเยอะแต่ก็คือ ปฏิเสธเป็น พูดเลี่ยงเป็นนะคะแต่ก็บอกความจริง และก็ถ้าไม่ใช่พลังงานหมอดูก็เป็นคนที่เห็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็มีแผน2แผน3เตรียมไว้รอนะ ไม่ใช่คนคิดสั้นไม่ใช่คนคิดอะไรตื้นๆนะคะในความคิดหรือว่า มุมมองของคนมุมมองของคนนะจะมาในสไตล์แบบเลเวลสูง ถ้าเกิดเป็นคนอายุมากเนี่ยทำไมเด็กถึงอยากอยู่ใกล้เพราะว่าความคิดความอ่านนะคะมุมมองเนี่ยจะสมัยใหม่อะคุณ ฮีโร่เนาะ ว้าวเป็นคนถ้าไม่ใช่คนที่ ปีนไปสู่จุดยอดเองก็แสดงว่าเป็นคนที่ช่วยเหลือ support คนให้ไปสู่จุดที่สูงที่เขาอยากเป็น พลังงานเหมือน ถ้ามีการแข่งขันจะลงแข่งเองก็ได้หรือจะเป็นผู้ที่ support นักกีฬาหรือว่า support ผู้เข้าแข่งขันเองก็ได้เป็นคนที่ไม่ ไม่ยอมแพ้ ต่ออะไรง่ายๆเพื่อสิ่งที่ตัวเองอยากได้เพื่อรางวัลในชีวิตก็ได้เพื่อความฝันของตัวเองเนี่ย มีไฟนะคะ ที่จะไปชิดเลยไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนจะสูงแค่ไหน น่ากลัวนะพลังงานแบบนี้มันเหมือนกับ ใจต้องกล้าแกร่งพอสมควร โฟกัสนะคะไม่ใช่คนที่ทำอะไรเล่นๆอ่ะจริงจังต่อเป้าหมายตัวเองนะคะ เขาชื่นชอบทัศนคติของคุณเลยอ่ะ เหมือนปีนขึ้นไปนะจะหกล้มจะกลิ้งตกลงมากี่ครั้งก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอพลังงานแบบเนี้ยจะล้มลุกคลุกคลานก็ยัง พาตัวเองปัดเข่าปัดฝุ่นออกจากเข่านะไปต่อ ไม่ได้กลัวว่าใครจะมองฉัน อาจจะต้องอับอายขายหน้าไม่มีนะคะ เรื่องความพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมดามาก อาจจะวัดตรงที่ใจสู้แค่ไหนวัดที่ข้างในมากกว่า จะล้มลุกคลุกคลานกี่ครั้งก็ตามเห็นไหมถึงเป็นคนที่แบบมีความรู้ความสามารถแล้วก็คือบวกด้วยหน้าตาผิวพรรณที่ดีแล้วก็เหมือนกับกำไรยิ่งเข้าไปกันใหญ่เลยแล้วคนที่มี ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยต่อให้พลังงานคุณอาจจะมองตัวเองว่าไอเราไม่ได้สวยเราไม่ได้หล่อเลยแต่พลังงานความมั่นใจข้างในแล้วมันมีพลังงานที่แบบโพสิทีฟในการต่อสู้อะคุณสิ่งนี้ไม่ได้มันทะลุหน้าตาเลยนะ มันเหมือนกับว่าเป็นพลังงานโพสิทีฟที่ เป็นเสน่ห์คุณสติปัญญาอยู่ข้างในบวกด้วยมุมมองที่ดีแล้วก็วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ฉันจะ ไร้ชีวิตของฉันยังไงให้มันประสบความสำเร็จได้อะ เวลาตกหล่นคือไม่อายอะเวลาล้มเวลาธุรกิจพังหรือว่าเวลาที่โอ้ขายไม่ได้วันนี้ไม่ได้อายขายไม่ได้ก็เข็นรถกลับนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเอาใหม่นะ คนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วเป็นคนซื่อๆด้วยไงเป็นพลังงานที่ซื่อๆไม่ได้อายเขาขายไม่ได้ขายดีไหมป้าวันนี้ส้มตำขายส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างวันนี้ฝนตกอ่ะขายไม่ดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าค่อยมาใหม่ละกันอะไรเงี้ยก็แบบพูดซื่อๆอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ มันเป็น energy ที่ positive มากเลยนะคนที่ถามวันนี้อาจจะไม่ได้ซื้อพรุ่งนี้เขาอาจจะซื้อก็ได้เพราะอะไรเพราะไม่พลังงานเนี่ย แม้ตัวเองจะลำบากแค่ไหนแต่ยังมีรอยยิ้มมันทำให้แบบโอ้โหป้าคนนี้ทำไม แข็งแกร่งจังเลยไม่ได้แบบต้องเหนียมอายที่ตัวเองขายไม่ได้อะไรเงี้ยไม่มี ชื่นชอบนะมันเป็น energy ต่อ energy อะ energy ของคุณไป support หลายพลังงานให้เขาสู้ด้วยนะ หรือ King เนี่ยอาจจะเป็นตัวของคุณเองหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ พลังงานยิ่งใหญ่ เป็นคนที่ก็ฉันเป็นคนแบบนี้อ่ะ <laughs> ก็ฉันเป็นแบบนี้ แต่มันเป็นไปในทิศทางที่ดีไงไม่ใช่คนที่ ก้าวร้าวหรือว่าเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองอยู่บ้านยังไงอยู่บ้านนั่งแคะน้ำมูกหรือว่า แค่แบบ จิ้มฟันอะไรเนี้ยกลางสาธารณะเงี้ยทำตัวมันอยู่บ้านก็ฉันเป็นแบบนี้อันนั้นไอไม่สนับสนุนนะอันนั้นคือถ้าเป็น private ได้ยิ่งดีนะจะดีมากเลยแต่ว่ามันเป็นพลังงานที่ คือคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบยิ้มก็ได้ยิ้มแล้วมองรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองเวลายิ้มมันดูเฟกอ่ะ เป็นพลังงานเหมือนกับ ภรรยาของ นักฟุตบอลนะคล้ายๆกับวิกตอเรียเบคแฮมนะเขาจะไม่ค่อยยิ้มแต่ว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ยคือเขาเป็นคนที่ positive นะเป็นนักธุรกิจเป็นอะไรที่ drive ความฝันของตัวเองนะคะสู้นะคะ ทีนี้มันเหมือนกับ ถึงฉันจะไม่ได้ยิ้มก็ไม่แปลว่าฉันจะเกลียดชังใครอะไรเงี้ยเพราะฉันเป็นแบบนี้จริงๆ แต่ทีนี้มันเป็นพลังงานที่กลับกลายเป็นว่า ผู้คนรอบข้างชื่นชอบด้วยซ้ำ อันนั้นไอมองในลักษณะที่แบบจะยิ้มหรือไม่ยิ้มนะแค่ยกตัวอย่างแต่เหมือนกับว่าเป็นพลังงานที่ อยู่จะบอกว่ายืนอยู่เฉยๆ <laughs> เขาก็รักอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่แต่ด้วยความ ที่ว่าข้างในมากกว่าข้างในเป็นคนที่ไม่ถือสาหาความใคร เป็นพลังงานที่ห่วงใยคนรอบข้างมากกว่ากว่าเขาไม่ได้มีงานทำ บางทีโควิดที่ผ่านมาเขาอาจจะปิดบริษัทกันหมดแต่คุณก็ยัง อยากจะให้พนักงานนะคะที่เขามีรายได้ก็คือจ่ายอาจจะยังไม่ต้องมาทำงานแต่ว่ามีอะไร support พนักงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันนะก็คือว่าโอ้ภายนอกเป็นคนดูเหมือนหยิ่งๆดูเหมือนไม่ยิ้มเนาะแต่กลับเป็นคนที่สู้และปกป้องเพื่อพนักงานนะช่วยเหลือพนักงานมีจิตใจที่ ยังเห็นคุณค่าของพนักงานอยู่จริงๆไม่จำเป็นต้องช่วยเหลือก็ได้แต่ว่าก็ยังมีน้ำใจไม่ใช่ก็ยังมีน้ำใจแต่เป็นคนที่นึกถึงจิตใจของพนักงานคือเป็นมีความมีเมตตาสูงซึ่งแตกต่างจาก บุคลิกข้างนอกนะก็เหมือนกับว่าก็คุณเป็นคนแบบนี้นะก็ชอบช่วยเหลือแบบนี้ ทำดีแบบสม่ำเสมอหน้าตาหรือว่าบุคลิกภายนอกเนี่ยมันอาจจะขัดกับคนที่กับนิสัยใจคอข้างในอย่างเงี้ยค่ะ ชอบอะไรที่ เป็นความจริงอะชอบอยู่กับ สิ่งที่มันเป็นของจริงซะมากกว่า ถ้าไม่ อยากทำอะไรก็เหมือนคนที่ชอบถามตัวเองตลอดอะว่าถ้าจะทำสิ่งนี้มันเฟกไหม มันต้องฝืนหรือเปล่าจะนอกจากว่าถ้ามันตอนนี้ยังฝืนอยู่ก็จะรอจังหวะที่ตัวเอง ทำแล้วช่วงที่มันไม่ฝืนต้องทำอะนะจะบอกว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองก็ไม่ใช่หรอก เหมือน เวลาที่ถ้าเราจะทำความฝันให้เป็นจริงมันต้องออกมาจากสภาวะจิตใจที่มันแข็งแกร่ง มันรู้สึกว่ามี passion ต่อนะคะไม่ใช่คนอื่นมาบังคับให้ทำนะคะ จะต้องทำอะไรออกมาด้วยความจริงใจมีความรู้สึกแบบนั้นมีความรู้สึกแบบนั้นนะว่าที่เขาชื่นชอบคุณคือไม่ชอบไม่ทำอาจจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กก็ได้นะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ซื้ออะไรให้เวลาที่คุณแบบ คือคุณไม่ชอบคุณอาจจะไม่ใช้มันเลยก็ได้จะเป็นมาตั้งแต่เด็กไง แม้ว่าของนั้นจะแพงขนาดไหนแม้ว่ามันจะเป็นแบรนด์นั้นหรือว่ามันจะแบบกำลังอินเทรนด์เลยนะคุณไม่ชอบก็คือไม่ชอบอ่ะ ถ้าเป็นลักษณะนี้คนในครอบครัวคุณน่าจะชื่นชอบนะ ชื่นชอบตัวคุณแล้วก็เขาเชื่อมั่นได้ว่าอ๋อสิ่งที่คุณทำเนี่ยไม่โกหกหรอกน่าจะเป็นอย่างนี้จริงๆแหละอยากทำก็ทำถ้าไม่ทำอย่าไปฝืนถ้าไม่ทำอย่าไปบังคับน้องเขาทำนะอย่างเงี้ยอย่าไปให้พี่เขาทำด้วยถ้าไปแบบอาจจะฝืนเกินไปนะคะ เป็นพลังงานที่เวลาถ้ามี passion แล้วก็ ต่อให้ใครมาหยุดยั้ง ก็ไม่สามารถที่จะหยุดคุณได้ ถ้าเกิดว่าได้เคยฝันไว้ว่าอยากจะทำความฝันนั้นอาจจะใช้เวลา 10-20 ปีอะแต่ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นแน่ๆไม่ได้พูดเล่นด้วย ยังวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนั้นแหละนะคะ ดังนั้นผู้คนเนี่ยที่เขาแอบชื่นชอบคุณตรงนี้จะเป็นคนในครอบครัวคุณหรือว่าเพื่อนสนิทคุณที่คุณเคยบอกเล่าให้พวกเขาฟังสมัยเป็นประถมก็ได้นะว่าฉันอยากทำนู่นนี่นั่น จบมหาลัย หรือว่า พอได้ งบประมาณหนึ่งก็ทำเลยเงี้ย ไม่มีแบบหักไม่ทรยศความฝันตัวเองอะเป็นคนแบบเนี้ยเป็นคนที่ไม่ทรยศความฝันตัวเองไม่ทรยศ คำพูดหรือคนรักตัวเอง เหมือนพลังงานแบบเลือดสุพรรณนะ ไปด้วยกัน <laughs> มาด้วยกันถ้าเกิดว่าจะทุกข์ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มองว่าเป็นทุกข์ด้วยซ้ำมองว่าเฮ้ยมันคงกราฟมันคงไม่ขึ้นตลอดหรอกถ้าเกิดว่ากราฟลงก็ไปด้วยกันนั่นแหละ คนจริงอะเหมือน พลังงานโปรเทคขึ้นมา ดูแลปกป้องคุ้มครองคุณ คุณอาจจะเป็น The King จริงๆมั้งเป็นผู้ที่เหมือนเป็นบอสเองอ่ะ ตอนนี้ไอจับพลังงานของคุณเหมือนคุณเป็นพนักงานที่บอสไว้ใจแต่ดูไปดูมาแล้วเหมือนเป็น มี power ซะเองเป็นหัวหน้าเองเป็น ผู้ที่มีเลือดของความเป็นผู้นำอะค่ะ ก็เลยชอบที่จะปกป้องดูแลผู้อื่นนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูไพ่ทาโร่กันเนาะว่าผู้คนแอบชื่นชอบคุณตรงไหน สมถะมักน้อย เป็นคนที่มีสติสมาธิอยู่ ค่อนข้างตลอดเวลา ทำไมต้องค่อนข้างละอายเอา มันก็ต้องมีช่วงที่แบบตกใจบ้างแบบเสียสมาธิบ้างเนาะให้สัก 10% 5% ใช่ไหม เราก็ยังไม่บรรลุนะคะ แล้วเป็นคนมักน้อยนะ ใครให้อะไรถ้าพอแล้วก็คือพออิ่มแล้วก็คืออิ่ม ไม่โลภนะคะ ก็บอกว่าใช่เลย สิ่งที่คุณเป็นเนี่ย คือใช่อ่ะ ประมาณเนี้ย คนที่ไม่อะไรกับใคร ไม่เล้าหรือ ไม่ไปจุนจ้าน ไม่ไปจุกจิกจู้จี้ใครนะคะ อยู่ใน โซนของตัวเอง แต่ถึงเวลาพลังงานแบบนี้ ถึงเวลาถ้าใครขอความช่วยเหลือเนี่ย จะเป็นคนที่ ไม่อยู่กับที่นะ จะช่วยเหลือคน นะ อาจจะ save พลังงานก็ได้นะ Justice นะ เป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ของพวกเขา <laughs> อาจจะได้กลุ่มใหม่ อาจจะได้พบเพื่อนในกลุ่มใหม่ เข้าห้องเรียนใหม่นะคะ เพื่อนเขาบอกว่า โอ้ย ฉันอยากได้เพื่อนอย่างเธอมาเข้าในกลุ่มด้วยนะคะ เป็นคนรักความยุติธรรม ชอบความแฟร์ ชอบความจริงนะคะ ทำอะไรก็เคลียร์ชัดเจนไปเลยนะคะ แล้วก็มีความ balance ในชีวิตด้วย โอ้โห The Sun มา The Sun มาทุกคน ทั้ง Justice ทั้ง The Sun เนี่ย ฉลาดนะ ฉลาดล้ำลึก แล้วก็มีพลัง entertain ด้วย ความสนุกสนานของคุณ มันอาจจะไม่ใช่คนที่ไป entertain คนอื่นหรอก อาจจะเป็นรอยยิ้ม อาจจะเป็นคนที่ จะบอกว่าคือคนที่ใช่อะคุณต่อให้ไม่ทำอะไรเลย ก็คือฉันก็เป็นของฉันอย่างเงี้ย บทที่จะใช่มันก็ใช่เองนะ The King อาจจะมีพลังงานเหมือนเด็กน้อยผู้ชายก็ได้นะ ก็ไม่ได้สน แต่ว่าไอมีความรู้สึกว่า สมมติว่าอยู่ในพลังงานของ กิจกรรมอะไรบางอย่างเนี่ย ถ้ามีการละเล่น ถ้าเขาขอความช่วยเหลือ คุณจะไป แล้วคุณก็จะแบบเล่นก็สนุก มันออกมาจากข้างในจริงๆนะคะ เหมือนคนที่ อยู่ในโซนของตัวเองอาจจะอ่านหนังสือหรือว่า ดูโทรศัพท์หรือเล่นเกมอะไรอยู่ในมือ แต่พอเขาประกาศว่าขอความช่วยเหลือหน่อย หรือว่าเอาได้เวลาแล้วเราจะต้องมีกิจกรรมนะ ด่าน1ด่าน2ด่าน3คุณจะได้ active เลย แล้วก็พลังงานที่แบบ อันนี้พลังงานซนเหมือนเด็กผู้ชายนะ เวลาเล่นก็เล่นจริงนะคะ เวลาโหมดที่แบบอยู่แบบ ขอพักขอชาร์จพลังงานก็ ไม่มีใครแบบเข้ามารบกวนนะ แล้วพอให้ทำกิจกรรมอะไรก็เข้าใจในพลังงานเข้าใจว่า เหมือนแบบแผนที่เขาสร้างขึ้นน่ะเหมือนเคารพอะเคารพกฎกติกาตัวเองอาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถอาจจะเป็นผู้ที่มีหน้าที่แบบใหญ่โตนะมีตำแหน่งแต่พอไปอยู่ในกลุ่มอื่นละ คุณยังเป็นตัวของตัวเองอยู่แต่คุณก็เคารพกฎกติกาที่พวกเขาสร้างขึ้นให้เกียรติอะ ให้เกียรติกิจกรรมนะนั่นเห็นไหมมี6ถ้วยมาบอกว่าคุณช่วยเหลือจริงๆนะคะ เป็นคนที่ช่วยเหลือคนไม่ถือตัวนะคะเหมือนถอดหมวกเป็นนะ สุดท้ายท้ายสุด The Star คุณคืออะไรทั้ง The Sun The Star นะคะมีพลังงานของ ทำให้ผู้คนแบบมีความหวังอะคุณมาอยู่ทีมฉันนะมาอยู่ทีมเราแล้วรู้เลยว่า ประสบความสำเร็จแน่ๆรู้เลยว่าฉันต้องชนะเกมนี้แน่ๆเราต้องแบบเป่ายิงชุบกันเลือกทีมนะเลือกข้างนะต้องมาอยู่ทีมเดียวกันกับฉัน <laughs> เป็นทั้ง The Sun The Star ด้วยเนี่ยเขาชื่นชอบคุณต้องมีทั้งพลังงานสนุกสนานแล้วก็พลังงานร่มเย็นอยู่ในตัว เป็นคนอาจจะรอยยิ้มเนาะ ไม่ค่อยยิ้มแต่เวลาหัวเราะเวลายิ้มแล้วเนี่ยทำไมดูแบบ คือมันก็ฮิวได้นะคุณพลังงานแบบนี้ทำพลังงานแบบ support พลังงานร่มเย็นจังเลยรอยยิ้มเย็นๆเหมือนที่ไอบอกว่าคุณป้าขายได้ไหมคุณก็บอกเย็นๆยังวันนี้ลูกค้าไม่เยอะเลยลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าออกมาใหม่เงี้ยแล้วก็มีรอยยิ้มแบบ The Sun ให้ไม่ได้กลัวไม่ได้อายไม่ได้ท้อเลยพรุ่งนี้เอาใหม่เป็นคนที่มีความหวังอยู่ตลอดเวลาแล้วพลังงานความหวังเนี่ยมันไปทำให้พวกเขารู้สึกตกหลุมรักรู้สึกชื่นชอบว่าเป็นคนที่ไม่ท้ออ่ะไปต่อนะไปต่อแม้วันนี้ฝนจะตก แต่ว่าก็ยังยืนบางทีมันไม่ตกแรงเนี่ยขอพักหน้าเซเว่นนิดนึงนะคะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนหยุดก็ออกมาขายใหม่อะไรอย่างเงี้ยคุณ มีทั้ง The Sun The Star และ Justice ออกมา ไม่รู้ว่าผู้คนที่ อยู่ล้อมรอบคุณเขาเป็นใครนะแต่เขารู้สึกอบอุ่นภายในหัวใจยังเลยเวลามีคุณเนี่ย รู้สึกว่าใช่อ่ะ ถูกต้องถูกเวลาต้องเวลานี้เลยแล้วต้องคนนี้ต้องเป็นคุณนะแล้วก็ต้องเป็นเวลานี้ นี่คือเวลาอันควรแต่ไม่รู้หรอกว่าคุณทำอะไร ถูกบุคคลถูกเวลา ถูกกลุ่มถูกสถานที่ด้วย ไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นคุณ แต่ไม่รู้นะว่าคุณทำอะไรอยู่ แต่พวกเขามองว่าที่สุดแล้วแหละถ้าคนอื่นทำก็ไม่ work อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงานดีมากเลย ขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกการติดตามการสนับสนุนการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทางด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไป สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ